เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ยจะเอาไอ้หวังไปทิ้งไว้ที่เลเบล แล้วพวกเองคนใดคนหนึ่งก็ได้ไปปลอมตัวแล้วไปหาเรื่องมันใครว่ามันจะทำยังไงเวลามีคนมาหาเรื่อง
โอเคเอางี้ก็ได้ถ้าให้จอร์จแนะนำนะปลอมสองคนเลยวิ่งวิ่งเข้าไปสองคนแต่ว่าตอน
ใช่ปลอมสองคน ไปหาเรื่องนะไม่ต้องต่อยหาเรื่องก่อน
เอ้ยมันจำไม่ได้หรอกนี่ไปทั้งนี้เลยเนี่ย
เออไปทั้ง
ตัวตัววิ่งวิ่งเข้าหาเรื่องปุ๊บเราวิ่งหนีเลย
ใช่
ไม่ไม่เดี๋ยวเราบอกว่าเดี๋ยวเราบอกว่าหวังเราตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวน้ามา
เออทิ้งไว้ทิ้งไว้
ใช่ใช่แล้วเราเราก็ให้เราให้สองคนนี้ไปหาเรื่องอยากรู้ว่ามันจะทำยังไง
อ๋อ
แล้วพวกเอง
ช็อปเปอร์โดนใช่ไหม
ทำอย่างนี้มันจะดีกับหลานเหรอวะ
ไม่เราก็ต้องให้หลังมันสู้คงบ้างครับไม่งั้นก็ต้องโดนกดขี่
เราต้องทดสอบเปล่า
เราจะประคบประหงมมันทุกอย่างมันก็ไม่ได้อะครับ
เหมือนเองตอนแรกไงจอร์จ
อืม เออโอเคอันนี้ถือว่าเห็นด้วยแล้วกัน
แบบให้ไปแบบแนวข่มขู่มันก่อนนะครับอย่าอย่าเพิ่งไปต่อยมันนะครับ
ใช่
ได้ลูกพี่
ทำยังไงก็ได้ครับข่มขู่มันจนจนกว่ามันจะเริ่มต่อยเอง
ให้คุณหนูสู้ใช่ไหมลูกพี่
ไม่ต้องหนักเอาตาย
ใช่ครับ
เอาอย่างนั้น
คือทำคือทำให้เขาสู้คนนะครับอย่าให้มันหงอ
ได้เลย
โอเคไปเจอกันเลเบลเดี๋ยวขอลงหน้าไปก่อน
โอเคได้เลย
เลเบลบนล่างลูกพี่
ล่างล่างล่าง
โอเคไม่พลาดแล้วรอบนี้
เปียก
เอาเลยป่ะเอาเลยป่ะ
ขับเข้ามาแล้วก็เข้าไปในเลเบลอ่ะมันอยู่ตรงซ้ายมือที่เป็นสนามมวยอ่ะโอเคป่ะ
โอ้ดูเรื่องลูกพี่เข้าเลยนะ
ใช่เข้าไปเลยเข้าไปหาเรื่อง
เข้าเลยโอ้
<laughs> เอาไอ้หวัง ไอ้หวังอย่าหนี ไอ้หวังหนีอะทุกคนไอ้หวังมันหนีอะสงสารไอ้หวังอะ ไอ้หวังมันหนี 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 <laughs> ไอ้หวังมันไม่สู้อ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้ยกแผงไอ้จอด
มึงจะถอยรถเข้ามาทำไมเนี่ย
โอ้กูเลยยังเชื่อเลย มึงปล่อยรถเข้ามาทำไมวะ
อะไรโดนบันดาลใจ
โอ้กูเลยยังชอบ
กูไม่เห็นพวกมึง เออ
ดิ
เขากูไม่เห็นพวกมึง
โอ้โห
โอ้ย
มึงจะคุยจนแบบสนิทเลยวะเนี่ย
คุยนานยังวะ
เมื่อวานนี่กูไม่ให้คุยเลยนะกูไม่ต่อยเลยนะ
ไอ้หวังไม่สู้วะ
บอกไม่สู้เลยเหรอ บอกให้ลูกให้ลูกน้องเปิดเลย
มันได้ยินเสียงไหมมันได้ยินเสียงมันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรบอกให้มันเปิดเลยนะท่านนะ
เออเปิดเลย
เออ ยืนยืนโทษนะ
กูอยากรู้คำเดียวเลย
รู้ว่า
ถอยมา
อะไรดม
มันสู้เปล่า
ทำไม
อะไรดมมึงถอด
กูถาม ก็มึงบอกไอ้จอไม่อย่าต่อยไอ้
โอ้ใครครับแม่งจะ
กูก็บอกให้ต่อย
มันก็ต้องดูอารมณ์สิครับแม่งเขาแม่งก็คุยกันเป็นเพื่อนเลย
ว่ามันทำความรู้จักกันแล้ว
โอ้สนิทสนมกันแล้วมั้งครับป่านเนี้ย ถามยันชื่อพ่อชื่อแม่แล้ว รักเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาเดี๋ยวมาถึงจะว่าไงเพื่อนรักเงี้ย
มาอยู่กับเราเราไปอยู่ไอ้น้องนั้น
เออสนิทแล้วเอาชี้กันไปชี้กันมา เปิดเลยโอ้ ไอสองคนนี้มันข่มขู่ไปเราเชื่อใจลูกน้องไอจอกได้จริงๆใช่ไหมเนี่ย
ขู่จริงเหรอวะ
เออขู่หรือคุยกันวะ
บอก บอกจ็อกโทรหาให้ลูกน้องให้เปิดเลย
เออ
เฮ้ย
หวังให้ไปแล้วครับ
ยังไม่ได้เลยให้ใครยังไม่ให้เลยให้ใคร
เล่นลิ้นเหรอน้อง
ไม่ได้เล่นลิงครับ
เล่นลิ้นเหรอ ไอ้เจี๊ยบจัดการดิเจี๊ยบ
เอ้ยโทรเหรอโทรเหรอฮะอย่าโทร
เจี๊ยบจัดการดิเจี๊ยบจัดการจัดการดิจัดการดิ
อย่าโทรอย่าโทร
อย่าทำหวังครับ
เปิดเลย
โทรหาใครอ่ะ
โอ้ โอ้ โอ้ยกแผงไอ้จอด
เฮ้ย
มึงจะถอยรถเข้ามาทำไมเนี่ย
เชื่อเลย มึงถอยรถเข้ามาทำไมวะ
อะไรโดนบันดาลใจมึงถอยรถ้วะจอ
โอ กูเลยอย่างชอบคือ อยู่ก็ถอยรถมาชงหมดแผง จ๊อกเขาบอกลูกน้องให้เปิดเลยมันคุยกันนานเกิน
เออบอกบอกลูกน้อยเปิดดิ
เขากูไม่เห็นพวกมึง
โอ้โห
ดูมันคุกเข่าแล้วน่ะ
มึงจะคุยจนแบบสนิทเลยวะเนี่ย
สู้แล้ว มันไม่เอาแล้วกูว่า
คุยนานยังวะ
เมื่อวานนี่กูไม่ให้คุยเลยนะกูไม่ต่อยเลยนะ
หวังไม่สู้วะ
โอ้ โอ้ โอ้ยกแผงไอ้จอด
เฮ้ย
มึงจะถอยรถเข้ามาทำไมเนี่ย
โอ้กูเลยยังเชื่อเลย มึงถอยรถเข้ามาทำไมวะ
อะไรโดนบันดาลใจมึงถอ้ยรถวะจอ
โอ กูเลยยังชอบคือ อยู่ก็ถอยรถมาชงหมดแผง จ๊อกเขาบอกลูกน้องให้เปิดเลยมันคุยกันนานเกิน
เออบอกบอกลูกน้อยเปิดดิ โอ้โห
ดูมันคุกเข่าแล้วน่ะ
มึงจะคุยจนแบบสนิทเลยวะเนี่ย
สู้แล้ว มันไม่เอาแล้วกูว่า
เมื่อวานนี่กูไม่ให้คุยเลยนะกูไม่ต่อยเลยนะ
เออ
ผมไม่สู้เลยเหรอ
เอาไอ้จอบเงียบอีกมันได้ยินเสียงไหมมันได้ยินเสียงมาละ
บอกให้ลูกให้ลูกน้องเปิดเลย
โทรบอกให้มันเปิดเลยนะทั้งนั้นอ่ะ
เออเปิดเลย
เออ
โอ้แล้ว
ยืนยืนโทษนะ
กูอยากรู้คำเดียวเลย
ถอยมา
ดูว่ามันสู้เปล่า
อะไรโดน
ทำไม
อะไรโดนบันดาลให้มึงถอย
กูถาม
ให้มึงถอยรถเข้ามาเนี่ย
ถอยมาทำไมวะ งงว่ะ
ให้มึงถอยรถเข้ามา
ถอยมาทำไมวะ
ไอ้เปียก ให้มันลุกแล้วก็เปิดเลย
งงว่ะ
โอเคป่ะให้มันลุกแล้วเปิดเลย
ต่อยกแผงอะกูอย่างชอบเลย
เปียก
คืออะไรนี่นี่แจบรถเหรอหรือไง
เปิดแล้ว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 
เออมึงสู้ไหมดูดิ
ดูดูมันสู้ป่ะดูมันสู้ป่ะ
โอ้ยมึงสู้มึงสู้อยู่มึงสู้อยู่มึงสู้อยู่
ไม่ไม่มันมันต่อยคนเดียวมันต่อยคนเดียวไม่เป็นไรรอดูรอดู ดูมันสู้อยู่เฮ้ยมันสู้ไม่ได้
เอ้ามันวิ่งหนีโอ
เออมันวิ่งห้นีโอ้ยไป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 
เสียศักดิ์ศรีอ่ะ
โอ้
ว่าไอ้จอร์ด
เปิดไมค์เล็ก
ไม้เล็กคืออะไร
ไม่สั้น
ไม้สั้นคืออะไร
เองจะให้หวังลองต่อยไหมเดี๋ยวให้ลูกน้องข้าทำเป็นต่อยไม่เป็นอ่ะมันจะได้แบบว่า มีใจว่าเฮ้ย
ได้
ต่อยได้วะโอเคป่ะ เดี๋ยวบอกว่าเอ้ยหวังลองถ้าได้มาถึงนี้แล้วไอ้ลองต่อยโอเคป่ะ
อ๋อเหรอ
โอเคป่ะ
หวัง
ไอ้เปียก เปียก เปียก
ว่าไงลูกพี่
เดี๋ยวเองลองต่อยไอ้หวังนะแล้วก็ทำเป็นต่อยไม่เป็นนะให้มันต่อยเลยโอเคป่ะ
ได้ลูกพี่ ได้ลูกพี่
มันจะได้มีกำลังใจ
ผ่านเองก็ได้เจอ
แข็งแกร่งขึ้น จำเอาไว้ครับ
โอเคหวัง
ผมเลือกคนไหนครับ
เหล็กที่มันไม่ผ่านไฟอ่ะต่อ
คนไหนก็ได้
เอา
ให้ตีแค่ไหนมันก็ไม่เป็นดาบเว้ย
ลุงให้คนนี้เลยมือดีที่สุดของลุงแล้วหัวเขียว
ผมเลือก ผมเลือกพี่ชายคนนี้เหมือนกันครับก่อนเขาจะเริ่มนะครับ
โอเค
เอาเงินผมขึ้นมาก่อนครับเก้าร้อย
จัดเลยคุณหนู
อะไร
เงินเก้าร้อยผมครับสองหนึ่งศูนย์ครับ
ต่อยให้ชนะ ต่อยให้ชนะก่อนนะครับคุณหนูแล้วค่อยเอาตังค์คืน
ต่อยให้ชนะแล้วเขาจะให้เงิน
เออ
ไม่ต้องออม
เอา ไม่ต้องเอามือหลาน
อ่ะพวกเราจริงดู
เมื่อก่อนน่ะ
ได้ครับ
พ่อเองอ่ะไม่คุยเสียเวลานะ
เวทีเลย เวทีเลยขึ้นเวทีเลย
ไปพี่เปียกสู้ๆ
เวที
ในเวทีไหนวะ
พี่เปียกเบามือหน่อยนะ คุณหนูเขาบาดเจ็บ
ไปไปไปทีก็ได้ไปไป
มาเวทีเวที <laughs> ลืมลืมเมื่อกี้ลืมมาบอกแล้วพ่อลืมลืมลืม
แดงห้าร้อยเว้ย
อะไร
แดงห้าร้อย
แดงเข้าแล้วคืออะไร
พี่เปียกสองร้อยครับ
มีระฆังเป้งๆป่ะครับ
บง สู้สู้
ส่งเลย
ครับ
โอ้ย
อย่างนี้ป่ะครับ
เออ
อย่างนี้ป่ะครับนักติด
เออฝีมือ
นักเจิด
เออฝีมือ
มังดีอยู่ครับ
นักจอดอย่างนี้ป่ะครับ
ได้
นะ
ได้ได้
อย่างนี้ป่ะครับ
ครับมัง
อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
ถ้ามังถ้ามังสู้คนจริงๆมันก็สู้ได้ครับแค่แม่งใจมันยังไม่ได้ครับ
เออ อ่า
สวยสวย
อย่างนี้ป่ะครับนักติด
เอาเว้ย
นักเจิดอย่างนี้ป่ะครับ
ยอดสุดยอด
ดีมากดีมาก
ลืมลืม
คนเบาครับ
สักคู่ไปสักคู่ไปพูดเยอะเจ็บคอ
เอาแค่กระพริบพอนะครับอย่าให้ถึงกับตายกัน
พอแล้วก็ได้
ยังไม่รู้มือ
ไหลยังมัน
ยังไม่รู้มือ
พอละพอแล้ว
อ่ะพอแล้วพอแล้ว
พอแล้ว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 